สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้มีการเจรจาต่อรองนะคะ เจรจาต่อรองในเรื่องของการทำงานเรื่องของหุ้นส่วนหรือเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะการเจรจาต่อรองมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องได้มาแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวตนของคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีไฟลุกเลยแหละ เป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันพร้อมลุยฉันพร้อมที่จะแบบตัดสินใจหรือพร้อมที่แบบทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่มต้นแล้วก็ที่ผ่านมานะคะ คนที่ให้การสนับสนุนของคุณเป็นอย่างด้วยดีก็คือเรื่องของครอบครัวของคุณเอง คนรอบข้างของคุณเองไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือหัวหน้างานหรือว่า ญาติพี่น้องของคุณก็ค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ แต่ปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ คุณน่ะ เห็นไหมคะ คุณต้องมีการต่อรอง คุณจะต้องทำงานอย่างหวาดระแวง แล้วก็ต้องระมัดระวังมาก คุณก็คือค่อนข้างจะแบบเฮ้ยฉันกังวลใจฉันเครียดนะคะ เพราะนั้นแนวทางในการแก้ไขนะคะ ขอให้คุณตั้งสติ พยายามแบบหาเวลา ว่างส่วนตัวเอง แล้วก็มีสติ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้มันดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่า ตัวตนของคุณเองก็คือเป็นคนที่ จิตลึกๆแล้วคุณก็อยากจะมีการทำสิ่งใหม่ๆ อยากได้เงินใหม่ๆ ได้อะไรใหม่ๆอยู่แล้วแหละ เพราะนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเดือนมิถุนายนในการต่อรองในการเจรจาพูดคุยนะคะ แต่ว่าไพ่นั่นก็เตือนนะคะ อีก2เดือนข้างหน้านะคะ มันอาจจะมีการเขาเรียกมีปัญหาที่คุณอาจจะหาทางออกไม่ได้นะคะ คุณอาจจะต้องหาทางออกไม่ได้ แล้วอาจจะต้องมีสติให้มันมากๆนะคะ แล้วก็มันมีแนวทางในการแก้ไขค่ะ แต่ว่าอาจจะมีนิดๆแบบแนวทางน้อยมาก แต่คุณก็เดี๋ยวก็มาดูเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราจะจัดการตรงนั้นได้ยังไง แต่คือเตือนเอาไว้อีก2เดือนข้างหน้าถึงมันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนมันมีการต่อรอง มีการพูดคุยเจรจากันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มาดูนะคะ เรื่องการงานที่เป็นยังไงบ้างชาวราศีกันย์ การงานนะคะ เห็นไหมคะ การงานมันมีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลา และเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านในเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าการงานมันจะมีบางคนที่เขาแบบฉันไม่อยากทำงานแล้วฉันขอลาออกอ่ะไม่เป็นไร มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีอะไรใหม่ๆให้คุณ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เรื่องของการงาน มาดูเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ การเงินมามีการเปลี่ยนแปลง การเงินค่อนข้างดีเลยค่ะ อาจจะได้เงินได้อะไรเกิดขึ้นมา หรืออาจจะได้จากการ หุ้นส่วนหรือคนที่บางทีเนาะทำงานอยู่เนี้ยมันมีแบบโบนัสหรือมีบางสิ่งบางอย่างมีก้อนเงินบางสิ่งบางอย่างมา มันก็มีการเอามาให้เรานะคะหรือว่าจากคนที่เขาแบบลาออกไปแล้วแต่เงินก้อนนั้นคือตกมาที่เราอย่างนี้ก็มีนะคะในเรื่องของการเงินได้แบบนั้นมาแล้วก็ได้มาด้วยความถูกต้องด้วยความแบบเหมาะสมกับคุณคุณถึงได้ตัวนี้มาในด้านการเงินนะคะ เรื่องของการเงินไปแล้วในเรื่องของความรักนะคะเป็นความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะความรักที่ดูดีเลยแหละ มีการวางแผนร่วมกันเรื่องของการรักนะคะความรักของชาวราศีกันค่อนข้างดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะเรื่องของปัญหาสุขภาพ สถานการณ์เป็นยังไง กำลังเพ่งเล็งอยู่ใช่ไหมคะว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะก็ขอให้คุณระมัดระวังนะคะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลังนะคะการปวดหลังการใช้แบบร่างกายกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวดูว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไง เดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีมันจะรู้วิธีการแก้ไขนะคะเรื่องปัญหาสุขภาพมาดูเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวราศีกันนิดนึงเจ้าค่ะ โชคลาภสีกันไม่มีมานะคะแล้วก็ ไม่มีมาแต่จะได้จากการ ได้จากคนรักให้มากกว่า ได้จากการเสน่หามากกว่าเรื่องของโชคลาภเพราะนั้นโชคลาภไม่มีมาแต่ว่ามันมาจากในรูปแบบของการให้การเฉลิมฉลองการให้ด้วยความเสน่หามากกว่าเรื่องของโชคลาภภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีการเดือนมิถุนายนนะคะก็ไม่มี สิ่งที่ไพ่เตือนก็คือเรื่องการต่อรองก็เจรจาต่อรองให้มันถูกต้องนะคะแล้วก็เจรจาไปด้วยความระมัดระวังเช็คข้อมูลให้ดีๆก่อนตัดสินใจหรือทำอะไรไปนะคะเพราะนั้นก็คือขอให้ชาวราศีกันโชคดีในเดือนมิถุนายนสวัสดีค่ะ